สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แซ่บนิว เฉลิมพล มาลาคำสุดอาลัยคุณพ่อภู มาลาคำเสียชีวิต นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของนักร้องหมอลำชื่อดังเฉลิมพล มาลาคำหลังเพิ่งชนะเลือกตั้ง คว้าเก้าอี้นายกอบต.ท่าลาดที่ผ่านมาได้สูญเสียคุณพ่อภู มาลาคำในวัย 94 ปี จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา 5:57 น.วันที่ 11 ธันวาคม 64 ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยหมอลำคนดังได้โพสต์อัปเดตอาการคุณพ่อเมื่อวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 64 ว่า วันนี้มาดูแลคุณพ่อที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์ธนบุรี หลังจากเมื่อคืนไปธุระที่ขอนแก่นมาครับ ผมฝากพ่อไว้กับหมอ2 คืนแล้ว อาการดีขึ้นนิดนึง อย่างว่าละครับ อายุพ่อก็มากแล้ว 94 ปี แต่อยากให้ท่านอยู่กับเราไปอีกนาน เท่าที่จะยืดเวลาให้กับท่านได้ เพราะท่านคือพระอรหันต์ของผมนอกจากแม่แล้ว ที่ยังเหลือ ท่านเพียงคนเดียว รักพ่อนะครับ นายภู มาลาคำล่าสุดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 64 เฉลิมพล มาลาคำได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้า เป็นภาพขณะที่ตนกำลังล้างเท้าให้คุณพ่อ พร้อมสวมกอดและเขียนข้อความว่า 11 ธันวาคม 64 สู่สุคตินะพ่อ หลับให้สบาย 5:17 น.ปู่ภูจากพวกเราแล้วขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทวดานะพ่อ ด้วยรักสุดหัวใจ จากนั้นได้มีแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ทางแซ่บนิวก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าวนะฮะ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ